สวัสดีค่ะ มินดี้เพิ่งจะไปทำโปรแกรมเมโสหน้าใสมานะคะ เป็นโปรแกรม placenta ที่ Haeyo Clinic นะคะ ก็จริงๆพูดตรงๆนะ ไม่เคยแบบฉีดอะไรที่ผิวมาก่อน ตอนแรกก็ค่อนข้างกลัวมาก เพราะว่าเป็นการแบบไปทำอะไรเป็นทำทรีทเมนท์ที่แบบต้องฉีดผิวครั้งแรกในชีวิตนะคะ แต่ว่าพอไปทำอ่ะจริงๆมันไม่ได้รู้สึกเจ็บนะ มันไม่ได้แบบเป็นเหมือนที่เราแบบคิดไว้ตอนแรก คือตอนแรกเราคิดว่าแบบโหยจิ้มไปนะแบบมันต้องเจ็บมากแน่เลยต้องแบบต้องมีเลือดออกต้องนู่นนั่นนี่แน่เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย แล้วมันก็แบบเฮ้ยมันสบายด้วย ตอนคุณหมอนวดหน้าคือฟินมากอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ไปทำนะคะ อันนี้เดี๋ยวมินดี้จะให้ดูภาพก่อนแล้วก็หลังที่มินดี้ทำนะคะ
อันนี้เป็นภาพก่อนที่มินดี้จะเข้าทำโปรแกรม placenta ที่ Haeyo Clinic นะคะ จะเห็นว่าตรงแก้มเนี่ยจะมีรอยบวมนิดนึงนะคะ เป็นรอยจากสิว แล้วก็ใต้ตาเนี่ยค่อนข้างจะเห็นเป็นรอยที่ชัดเจนนะคะ อันนี้เป็นภาพหลังจากที่สะกิดตัวยาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าไม่มีรอยเข็มรอยแดงรอยบวมอะไรเลย ดูจะละมุนละมุนนิดนึงด้วยเนาะ อันนี้เป็นภาพหลังจากวันที่ทำมาแล้วนะคะ ก็อีกวันหนึ่งมินดี้ก็ถ่ายวิดีโอเลยนะคะ ก็ตื่นมาจริงๆรู้สึกเหมือนตาบวมนะคะ แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้บวมเนาะ แต่ช่วงหางตาค่ะ ก็รู้สึกแบบว่ามันดูตื้นขึ้นนะคะ ใต้ตาก็ดูตื้นขึ้น แล้วก็ตรงที่บอกว่าเป็นสิวตรงแก้มอะค่ะ เป็นรอยบวมๆใช่ป่ะตอนแรก นี่ก็หายไปเลยแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ผิวดูละเอียดขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะคะ
ก็คือต้องบอกก่อนนะคะว่าจริงๆที่เลือกทำที่เฮโยเนี่ยเพราะว่าไปอ่านมาก็คือของทาง Haeyo Clinic เนี่ยเขาจะมีตัวยาที่เป็น placenta นะคะ ซึ่งตัวยาตรงเนี้ย มันจริงๆมันจะช่วยปรับโทนสีผิวด้วยนะ ถ้าสมมติว่าใครที่แบบสีผิวไม่สม่ำเสมอกัน หรือว่าเป็นรอยคล้ำหรือรอยแบบรอยดำจากสิวอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันก็จะช่วยได้นะ แต่ว่ามินดี้คิดว่าตอนแรกแฟนก็ถามว่าจะทำหมออะไรเงี้ย จะไปทำทำไมอะไรเงี้ย คือแบบเออแต่ตอนไปทำอะคุณหมอก็บอกนะว่าอย่างของมินดี้อย่างเงี้ยตรงเรื่องสีผิวมันอาจจะไม่ได้เห็นผลนะ แต่ว่าโอเคที่มินดี้อยากทำเนี่ยเพราะมินดี้สนใจในเรื่องของการยกกระชับ แล้วก็เรื่องของรูขุมขนนะคะ อย่างแบบอันนี้คือไปทำมาแล้วก็อย่างที่ให้ดูไปนะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคมันมันก็ตื้นขึ้นนะ แล้วมันก็ก็รู้สึกว่ารูขุมขนกับความละเอียดของผิวว่ามันมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ไม่แต่งหน้าเหมือนเดิมนะ เป็นหน้าสดๆอาจจะมันนิดนึงเพราะว่าอาบน้ำมาแบบสักระยะหนึ่งแล้วนะคะคุณหมอเขาก็จะแนะนำนิดนึงคืออย่างแบบแฟนมินดี้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ถามคุณหมอว่าเออเขาคิดว่าเขาทำแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าคือหน้าเขาเป็นยังเป็นสิวอยู่เป็นสิวอักเสบนะคะ ซึ่งมันต้องใช้แบบเข็มจิ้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 มไปบนหน้าอะไรเงี้ย ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าถ้าคนที่เป็นสิวอะคุณหมอก็ยังไม่แนะนำให้ทำนะคะ ต้องรักษาสิวให้หายก่อนนะ แล้วค่อยไปทำนะคะ แล้วมันจะไอ้ตรงเนี้ยมันจะช่วยพวกเรื่องแบบเออถ้าสมมติคนที่เป็นแบบ รอยแผลรอยดำรอยแบบเป็นหลุมสิวอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยได้นะคะ ซึ่งช่วงแรกๆอ่ะคุณหมอก็แนะนำว่าให้ทำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ในช่วงแรกนะคะ แต่ถ้าใครกลัวว่าแบบโหยทำอาทิตย์ละครั้งเนี่ยมันเยอะไปไหมมันจะแบบไปสะสมในร่างกายหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่าตัวยาเมโสเนี่ยมันสามารถสลายได้นะคะ มันไม่ใช่ยาที่ฉีดแล้วมันจะอยู่คงทนตลอดไปนะคะ มันไม่ใช่การแบบศัลยกรรมเพื่อเอาอะไรเข้าไปอะค่ะ คือยาตัวนี้มันสามารถเอ่อสลายได้นะคะ ฉะนั้นเรื่องตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ส่วนใครที่สนใจจะไปทำมินดี้แนะนำให้ จองคิวก่อนนะคะ จะได้ไปถึงไม่ต้องรอนานนะ เพราะมินดี้อะจองคิวก่อน แล้วก็พอไปถึงเนี่ยกรอกประวัติอะไรเรียบร้อยเข้าทำได้เลยค่ะ ไม่ต้องแบบรอนานไม่ต้องไปนั่งรอด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ รายละเอียดการติดต่อที่คลินิกจะอยู่ในบล็อกของมินดี้แล้วนะคะ มินดี้ใส่รายละเอียดทุกอย่างให้ไว้หมดแล้ว แล้วก็ตัวยาต่างๆอะไรเงี้ย แล้วก็พวกรายละเอียดเกี่ยวกับการทำทรีทเมนต์การรีวิวแบบเต็มๆอ่ะมินดี้เขียนเอาไว้ให้ในบล็อกแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ทำคลิปที่แบบอธิบายรายละเอียดแบบยาว แล้วก็ตอนที่ทำอ่ะไม่ได้แบบถ่ายวิดีโอไว้นะคะ ด้วยความแบบอาจจะเกรงใจคุณหมอ แล้วก็มินดี้ยังทำแบบคลิปวิดีโอไม่ค่อยเก่งมากนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ที่เว็บของเขา หรือว่าจะเป็นเอ่อ official line ของเขาเลยก็ได้นะคะ สามารถจองคิวได้ผ่าน official line เลยก็ได้นะคะ Haeyo Clinic เนี่ยเขาจะตั้งอยู่ที่ชั้นสองของ The Street นะคะ ห้าง The Street คือค่อนข้างจะหาง่ายมากๆ คือจอดรถแล้วกดลิฟต์ลงมาชั้นสองเนี่ย เปิดลิฟต์เดินเข้าห้างเนี่ย อยู่ซ้ายมือเลย เข้ามาปุ๊บเจอเลยอะไรเงี้ยค่ะ ค่อนข้างหาง่ายมากนะคะ ก็มินดี้ฝากไว้นะคะ แค่นี้ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มินดี้ด้วยนะคะ ว่างๆก็ไปกด follow มินดี้ในเอ่อ ไอ จี หรือว่าในแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะคะ ขอวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย